สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถคือเก่าครับ คนมักรถครับพามาเบิ่งรถคือเก่าเด้อครับมื้อนี้ ผู้ใดอยากได้รถดำดินครับนี่ รถเข็นข้าวครับ ราคา พอฟังครับ ตัวนี้ หกแสนแปดหมื่นบาทครับเล่มทะเบียนพร้อมโอน ตัวนี้เป็น ยูดีตัวใหม่นะครับนิสสันยูดีครับพร้อม พร้อมข้อขนเข่านะครับตัวนี้ ยางไม่หกเซนครับ นิสสันยูดีตัวใหม่ครับเดี๋ยวมาพึ่งใกล้ๆ คัสซี่ถือว่าสวยเลยครับ เป็นรถต่อใหม่ด้วยครับตัวนี้ ยางไม่หกเซนครับ ยางไม่หกเซน เบรกจิฟฟี่ แต่ลม ผู้ใดสนใจครับกิ่งกลางเข้ามาได้ครับ เครื่อง เจ โอ เจ็ด อี ครับตัวนี้สองร้อยสิบแรงม้า เป็นเครื่องของฮีโน่ครับ ลิขสิทธิ์ถูกต้องเป็นเป็นติดตั้งจากโรงงานเด้อครับนี่ บ่แม่นว่ามาติดตั้งใหม่เพราะว่ายูดีเขาซื้อลิขสิทธิ์ของฮีโน่มาใส่ครับ ตัวใหม่ยูดีตัวใหม่ครับ คัสซี่สวยงามครับ นี่คัสซี่ลาดคัสซี่เบิ่งครับ ประมาณนี้เลย ภายในก็สิประมาณนี้ครับ หกแสนแปดหมื่นบาทครับราคาพอฟัง เพิ่นเอาไปเรียนเข็นเข่าเจ้าของครับนี่ รถต่อใหม่เด้อครับ สภาพข้างในกับประมาณนี้ ผู้ใดสนใจกับกิ่งก้างเข้ามาได้ข้างในตกแต่ง วี ไอ พี รถพร้อมใส่เครื่องดีเกียร์ดีครับเป็นรถเก่านอก นี่ ชึ่งเดียวติดครับ ฟังเสียง กระบะเต็มๆ เดี๋ยวพาเบิง รอบคันครับ นิสสันยูดีครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนด้วยครับคันนี้ ทะเบียนออกแล้วเรียบร้อย เครื่อง เจ โอ เจ็ด อี ครับสองร้อยสิบแรง ผู้ใดสนใจรถไว้แล่นดินแล่นเขา สภาพประมาณนี้เลยเด้อครับ ถือว่าสวยงามครับ ผู้ใดสาวก สาวกยูดีครับนี่ เครื่องฮีโน่ครับ ยูดีแต่ว่าเครื่องฮีโน่ครับ เป็น เป็นตัวใหม่ครับ ตัวนี้ใส่ดีครับ เครื่องฮีโน่ เครื่อง เจ็ด อี ครับ เครื่องเกียร์แห้งๆเลยครับนี่ เครื่องเกียร์แห้งๆ ยางไม่หกเส้น แหนบโกงๆอยู่เลยครับนี่ แหนบบ่ทันล่าครับ แหนบบ่ทันแอน หูสร้างคูเด้อครับนี่ เป็นหูสร้างคูพร้อม ถือว่าแข็งแรงมาก หูสร้างคู นี่ครับไปเข็นเขามา พร้อมคอกเข็นเขาด้วยครับตัวนี้ หกแสนแปดหมื่นบาทครับ เบิ่งเพจ มาจากญี่ปุ่นเลยครับ เพจยังแจ๋วๆ เพจยังคงอยู่หมดครับ ประตูไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าครับ กระจกไฟฟ้ากระจกหน้าสามีให้ครับ ปึ๊บ ปิดนี่ดังกึบ บ่มี บ่มีเด้งครับประตู ยางไม่หกเส้นครับ ได้ข้อขนเข่าพร้อม ผู้ใดสนใจครับ กิ่งกลางมาได้เลยครับ นิสสันยูดีครับ สองร้อยสิบแรง เจ โอ เจ็ด อี พื้นกระบะประมาณนี้เลย เดี๋ยวชมรอบคันเบิ่ง นี่ครับพื้นกระบะ ผู้ใดสนใจครับมาเลือกมาชมได้ อู่สุนทรการช่างครับ หกแสนแปดหมื่นบาทครับ ผู้ใดอยากได้รถบ้านรถมือสอง ฝากกดติดตามไว้ครับ หกล้อสิบล้อ ถือว่าสวยงามครับ รถพร้อมใช้งานเลยครับ เอาไปนี่ เติมมันขี่ได้เลย ตัวนี้เล่มทะเบียนพร้อมโอนเรียบร้อยครับ เล่มทะเบียนออกเรียบร้อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ผู้ใดสนใจรถบ้านรถมือสองครับ ฝากกดติดตามไว้สิบ่ได้พลาดรถใหม่ๆเข้ามาครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ